แน่นอนคุณก็รู้ วันนี้เราอยู่กับเกม Anime Adventure อีกแล้ว แล้ววันนี้ไม่ธรรมดานะครับผมเพราะว่าผมจะมาสุ่มโคโยตี้โคโยตี้ที่เป็น meta อันดับหนึ่งของเกมนะตอนนี้ ก็เป็น meta เบอร์หนึ่งนะวันที่ 29 สิงหานะฮะนี่กูให้ดูหลักฐานเลยอะเผื่อไว้เฮียวันที่ลงคลิปนี้เนี่ยกูว่า meta ใหม่ๆมันน่าจะมาแล้วล่ะแต่เป็นว่าตอนนี้เนี่ยพี่โคโยตี้กูยืนหนึ่งแน่นอนฮะเด็กๆชอบโคโยตี้ เชี่ยกูจะต้องสุ่มไอ้เฮียนี่จริงเหรอวะไอ้สัตว์มึงดูเพชรกูเดี๋ยวตอนนี้เฮียมันเหลือน้อยแล้วอะคือกูรอ meta ใหม่ patch ใหม่ไม่ง่ายกว่าวะแต่ถ้าคิดอีกมุมนึงเนี่ยผมว่าตรงนี้แม่งมันอยู่ได้ยาวๆเลยนะเว้ยเพราะ skill มันตอน EVO เนี่ยเฮียมันเรียกหมาได้แล้วหมาแม่งแรงด้วยนะครับผมคือแบบมันเป็นหนึ่งในไม่กี่ตัวจริงๆนะครับที่เป็น unit ประเภท summon นะครับผมที่โหดนะคือแบบเอามานี่แทบจะแทนเออร์วินได้เลยอะไหนๆกูอัดคลิปไลฟ์สัตว์กูเอาเลยละกันก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมนี่กับผมวันนี้นะครับอยู่ในเกม Anime Adventure นั่นเองนะครับผมก็แน่นอนนะครับช่วงนี้ผมพยายามทำคลิปเกมนี้เยอะๆนะครับผมจะได้สร้างฐานแฟนคลับเกมนี้ในช่องเรานั่นเองนะครับผมก็ถ้าชอบคลิปอะไรแบบนี้นะครับอยากให้ผมเล่นเกมนี้บ่อยๆนะครับหรือว่าอยาก support อะไรเงี้ยเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมคือกูอยากเล่นเกมอื่นบ้างแล้วไอ้เหี้ยตอนนี้กูเล่นแต่เกมเหี้ยเนี่ยจนคนติดตามเก่าๆก็จะหายไปหมดอยู่แล้วนะครับก็ เชิญผู้ติดตามหน้าใหม่นะฮะก็มาดูช่องเราช่องเราก็จะบ้าๆบอๆอย่างนี้แหละนะฮะเอาใจเด็กๆก็เพชรตอนนี้ของผมนะครับมีประมาณ 16,000นะครับก็พอการันตีพอดีนั่นแหละนะครับแต่ว่า อย่าให้มันถึงแบบนั้นเลยคือมันก็คงต้องมีการโดบอะไรกันหน่อยแล้วนะฮะเราใส่ lucky potion ไปนะฮะแล้วก็ซื้อ super lucky ตรงนี้นี่นะฮะเรียกว่าการลงทุนมีความเสี่ยงนะหนูๆนะครับดูไว้เป็นตัวอย่างนะฮะแล้วถัดมาก็ ultra lucky ว้าวตังกูบินอีกแล้วเอาจริงกูไม่ได้พูดเล่นไอสัตว์มึงอย่าลืมกดไลค์กด sub ด้วยเฮียกูจะไม่มีข้าวแดกแล้วเนี่ยเฮ้ยแม่งงานเสียตังค์ทุกคลิปเลยตอนเนี้ยตอนนี้เราก็โดบยาอะไรก็เสียเรียบร้อยแล้วนะครับผม3สถานะอยู่ตรงนี้แล้วนะฮะไอ้เฮียแม่งเวลาแม่งลดไปนาทีนึงแล้วเนี่ยแต่ก็เพื่อทำให้เราได้โคโยตี้ของเราได้ง่ายขึ้นนะครับจาก rate 0.25 ตอนนี้ได้เป็น 0.688 แล้วโอเคไม่พูดเยอะเจ็บคอไอสัตว์กูสุ่มเลยละกันนะครับผมโหคลิปนี้ช่วงนี้ผมลงทุนมากๆนะครับน้องๆอย่าลืมกดไลค์กด sub ด้วยนะฮะ มาเอ้ย legend ออก roll แรกมาเฮ้ยตัวนี้ผมยังไม่เคยได้ด้วยนะไอ ไม่รู้จัก roll แรกผ่านไปนะฮะ roll 2ตามมานะครับผมคือสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับเกมนี้เขามีการันตี mythic ด้วยนะครับผมซึ่งเราจะต้องเปิดไปทั้งหมด400 roll นั่นเองนะฮะก็สำหรับคนที่มี VIP เนี่ยมันก็จะประมาณ 16,000นะครับแต่ว่าสำหรับคนไม่มีเนี่ยก็จะ 20,000 นั่นเองนะครับผมเฮียกูอธิบายตอนนี้เลยว่าไอ้เฮียคือแบบจังหวะเปิดนี่คือกูรีบนะตอนเนี้ยโอ้เอ้ยใช้นี่ใครโอ้ไม่รู้จักอ่ะโอ้มันชื่ออะไรนะขี้รัว ขี้รัวขี้รัวไอสัตว์ขี้รัวเฮียอะไรอ่ะคุณจะเล่นมุกอะไรคุณไม่ดูเลยอ่ะมาต่อไอชิบหายกูไม่พูดเยอะนะเอาใช้นี่กูออกก็เฮ้ยมึงออกเก่งยังไงใช้นี่อ่ะเฮ้ยแบบนี้นี่คุณต้องใช้นี่ mythic หรือเปล่าอ่ะเชี่ยนี่แม่ง เฮ้ย legend ออกบ่อยเหมือนกันนะเฮ้ยกูซื้อ lucky boost มาเนี่ยกูมา boost เอา mythic นะเว้ยเพื่อนกูไม่ได้ <laughs> มา boost เอา legend น่ะคุณเข้าใจอะไรผมผิดหรือเปล่าเนี่ยโอ้โห เฮ้ยพ่อมึงไงเฮียมึงไม่ออกตัว rare เลยเฮียมึงออกแต่ epic what the fuck
Wait a minute. Who are you?
ฮะไอ้เฮียตัว rare แม่ง 16% ไอ้สัสตัว epic แม่ง 44 คือเกมมึงอยากให้กูได้ตัว epic ขนาดนั้นเลยอะทำไมแบบคุณไม่อยากให้ผมได้ mythic บ้างอะฮะคุณโอ้โหเฮียแม่ง 44% อะมันเกินไปแล้ว โอ้เนี่ยดูดิเฮียแม่งออกรัวๆเลยไอ้ขี้รัวกูเนี่ยแม่งก็รัวจริงอะตามชื่อมันเลย oh my god มาต่อฮะผมจำไม่ได้แล้วผมเปิดไปกี่ roll แล้วดิแต่ไม่เป็นไรนะครับถ้ากูดวงซวยอะไรยังไงเนี่ยก็ 16,000ฮะได้ชัวร์แต่ก็อย่าให้มันไปถึงตรงนั้นเลยกูขอร้องนะครับผมมึงให้แบบอะ เฮ้ย เฮ้ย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 อันนี้แม่งไม่การันตีแน่นอนอยู่แล้วล่ะไอสัตว์กูเพิ่งเปิดมาไม่กี่ roll เองเฮ้ยเฮ้ยคุณ ผมว่าเฮ้ยผมเสียแค่ 3,000 กว่า กูได้ mythic แล้วพระเจ้าโอ้โหคุณแม่งไอสัตว์ไอ้กูว่ากูรีบไปวิ่ง AFK ดีกว่าไอสัตว์ <laughs> ไอ้เหี้ยเฮ้ยกูไอ้เหี้ยเฮ้ย ไอ้ เอาไงดีวะ <laughs> มึงรีบได้ขนาดนี้แล้วกูจะปิดคลิปยังไง หรือว่าเราจะเอา mythic shiny ดีครับน้องๆพวกมึงว่าไงวะ เฮียไม่ดีกว่านะ <laughs> กูว่ากูไปดีกว่าเฮียกูยอมปิดคลิปเลยคลิปเนี้ยเฮ้ยตอนนี้ raid ก็อยู่นี่เราไปเล่น raid หน่อยไหม <laughs> ไอ้เฮียไม่เอาไอ้สัตว์กูเข้า time machine แล้วตอนนี้กูขอ save lucky potion กูไว้ก่อนเฮียน้ำกูสาดเติมมาเต็มแก้วกูยังไม่ได้แดกสักอึกเลย <laughs> เฮ้ยทำไมวันนี้กูดวงดีขนาดนั้นเลยอะคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปที่ไวที่สุดในประวัติการแล้วนะครับแล้วมันจะเป็นคลิปที่มันไวโดยชนิดที่ว่ากูจะไม่พยายามทำให้มันนานด้วยเพราะกูเสียดาย lucky potion กูเหลือตั้ง10 นาทีอ่ะเนี่ยกูเอาไปรอทำต่อคลิปหน้ากดการันตีตัวต่อไปก็ได้เนี่ยคือคืนนี้ทั้งคืนเนี่ยกูจะไม่ปิดหน้า AFK ตรงนี้เลยนะฮะแล้วกูจะรอดูตู้ใน Discord ว่ามันมีตัวส้นตีนอะไรบ้างถ้าเป็นตัวที่กูโอเคเนี่ยกูจะออก time machine แล้วกูก็จะไปสุ่มการันตีอีกรอบหนึ่งเฮียคืออันนี้กูไม่ได้อยากจะยืดคลิปให้มันยาวนะเว้ยแต่กูขอพูดหลังจากที่กูสุ่มได้นิดนึงเฮียนี่คือกูได้แล้วจริงๆวะเฮียเดี๋ยวกูขอไปดูดิเฮ้ยกูก็ต้องได้แล้วดิกูไม่ใช่คนประสาทหลอนเนี่ยมันอยู่ตรงนี้โคโยตี้กับผมกำลังสบตากันอยู่โอ้แต่อะไรไม่รู้เฮียเดี๋ยวตอนนี้กูวิ่งกลับไป time machine ก่อนเวลาเป็นเงินเป็นทองนะชิบหายแม่งเหลือตั้ง10 นาทีเนี่ย ultra lucky กูอะก็จะเรียกคลิปนี้ว่าเกลือ time ก็ยังไงยังไงอยู่นะครับผมเพราะผมรู้สึกว่าผมดวงดีเกินไปนะจะให้กูสุ่มหา shiny เนี่ยกูก็ไม่ได้อยากได้ตัวไหน shiny ในตู้นั้นไงเข้าใจปะอะกูอยากได้ shiny mythic นะครับผมแต่มึงอย่าหวังเลยกูขอร้องมันเป็นไปไม่ได้มันเหมือนมึงเอาเพชรไปทิ้งกันหลังจากเนี้ยก็นั่นแหละนะฮะทั้งหมดทั้งมวลสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนกดกันเข้ามาเยอะๆนะครับรอดูคลิปผมทุกวันนะครับ1 ทุ่มนะครับผมกูจะได้มีตังค์นะครับมาทำอะไรโโง่ๆแบบนี้นะครับผมคือวันนี้กูลนจริงนะฮะกูต้องรีบเข้ามา save ตัวก่อนกูต้องฟาร์มอีกกี่ชั่วโมงวะเนี่ยกูถึงจะได้เพชรกลับไป 16,000 อีกรอบหนึ่งอะแต่นี่กูเอาจริงนะครับผมคือคลิปต่อไปที่กูจะมาเกลือ time เนี่ยนะฮะกูจะต่อจากตรงนี้เลยกูจะได้ไม่ต้องซื้อ lucky boost ใหม่ก็ฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับแสดงความยินดีกับผมใต้คอมเมนต์คลิปนี้ได้เลยนะครับอย่าถมถุยผมนะครับอย่ามาขิงกบทับผมแบบอ้อยพี่ครับผมกด roll เดียวออกเลยเรื่องของมึงนะครับผมนี่ 3,000 ออกเนี่ยกูแค่นี้กูก็ดีใจจะแย่แล้วก็สำหรับรีวิวของคุณโคโยตี้ของเรานะครับรอดูได้เลยนะครับเร็วๆนี้แน่นอนนะครับผมเฮ้ยวันนี้ผมคิดถูกจริงๆนะที่มาสุ่มพี่แกผมว่าแล้วมันมีอะไรอยู่ในหัวผมสักอย่างอะสุ่มกูเฮอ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 วันนี้มึงดวงดีวันนี้มึงดวงดีวันนี้มึงดวงดีปะกูไม่รู้จะพูดที่อะไรต่อแล้วนะครับผมหวังว่าคลิปนี้จะไม่ถึง8นาทีนะครับเพราะว่าถ้ามันถึงเนี่ยเด็กๆก็จะบอกว่าไอ้ดีมึงยืดคลิปไอ้สัตว์คือกูเข้าใจเว้ยว่าคอนเทนต์หลักของคลิปนี้มันคือเกลือ time ไว้แต่คือมึงจะไม่ให้กูพูดที่อะไรบ้างเหรอมานั่งสุ่มแล้วก็ไปแค่นั้นเหรอไอ้สัตว์มึงติดตามกูเพราะอย่างนั้นจริงๆเหรอมันคือ skill ปากมันคือ skill ลิ้นผมทั้งนั้นแหละที่เด็กมาดูเนี่ย skill ลิ้นไอ้เหี้ยแม่งฟังดูไม่ดีเลยเอาเป็นว่าวันนี้ไปแล้วละกันนะฮะกูปิดไฟเตรียมนอนเลยนะครับผมเอาไว้เจอกันในคลิปต่อๆไปแล้วกันวันนี้กูไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูมากันแบบสดๆเรียวๆแบบนี้เลย